ผมพระบ้านยอดนิยมนะครับของเข้าช่วงบ่ายนี้นะครับ EP ที่ 280 นะครับคลิปนี้นะครับ ก็มีพระเก่าๆมาใหม่ๆนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้อง FC เดือดร้อนกันนะครับ น้ำท่วมบ้านแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับก็ยกพระมาให้เหมานะครับ ชื่นชอบและสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เช่นเดิมนะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตามนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆแล้วก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีไลน์นะครับ มีพระเก่าๆนะครับมานำเสนอนะครับก็พอได้ของนะครับบ่ายนี้ครับ รายการแรกนะครับเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับ ลงรักปิดทองเก่าครับซุ้มเรือนแก้ว เป็นพระยอดนิยมมากๆนะครับพระขุนแผน เคลือบเก่า มีลงรักปิดทองสวยเดิมนะครับวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับถ้าเจอท่านที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆครับ ของเข้าบ่ายนี้ครับ EP ที่ 280 ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับหรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับบางรายการก็ยังอยู่นะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านครับ ต่อไปก็เป็น แผ่นภาพนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรครับ สร้างเนื่องในงานปิดทองไหว้พระและแข่งเรือวัดหัวดงเมื่อปี 2513 เป็นแผ่นแจกในงานแข่งเรือสมัยก่อนนะครับ แต่พุทธคุณสุดยอดนะครับหลายท่านนะครับคนรุ่นเก่านำไปใช้ติดรถติดเรือนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบอุบัติเหตุก็ไม่เป็นอะไรนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับยันอักขระของท่านนะครับยันคู่ชีวิต ใช้แทนตะกรุดใช้แทนวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิษได้นะครับ เกจิเก่า สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับแผ่นภาพรูปเหมือนมหามงคลนะครับ พกติดตัวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับจังหวัดพิจิตร แล้วก็สร้อยประคำนะครับหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวกวนารามนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นลูกเป็นสร้อยประคำนะครับไม้เก่า ยาวนะครับขนาดสวมศีรษะได้นะครับ ลูกประคำไม้นะครับหลวงพ่ออุตมะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับสวยและสมบูรณ์ไม่ได้ใช้เลยนะครับ สร้อยประคำไม้เก่า หลวงพ่ออุตมะครับวัดวังวิเวกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีสวยเดิมนะครับ นานๆมาทีนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ สวยงามมากครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร รูปหล่อโบราณเก่าพิมพ์นิยม ผิวกลับดำสนิทนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พระเก่ามากๆนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยม สวยงามน่ารักนะครับ ผิวกลับดำครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ได้ล่ำหนาสวยนะครับ งดงามนะครับ เป็นเนื้อเก่าโบราณครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลาน สมบูรณ์สุดๆนะครับ พระได้ฟอร์มล่ำหนานะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน องค์ที่1ต่อไปเป็นองค์ที่2ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ วัดบางคลานนะครับ เนื้อทองผสมเก่า เนื้อโลหะเก่าสุดยอดนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ 062-0792526 เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ช่วงนี้เดือดร้อนช่วงปลายเดือนนะครับ ต้องนำเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ พิมพ์นิยมครับ องค์ที่2มาใหม่ๆนะครับ เนื้อตกทรายนะครับ เนื้อผิวพรรณเริ่มขึ้นเกล็ดกระดี่ครับ มีคราบเก่าๆนะครับเดิมๆนะครับ พิมพ์นิยม ได้แห้งได้เก่าธรรมชาติครับ หล่อช่อนะครับ เนื้อแก่นาคนะครับ คล้ายๆนาคนะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษเนื้อสำริดครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หนักนะครับ เป็นเนื้อโลหะหล่อเก่าเนื้อสำริด สมเด็จโตนะครับ วัดระฆัง กรุงเทพมหานครครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนท่าน นั่งบริกรรมคาถานะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าเนื้อสำริดครับ ไม่เคยเจอนะครับ เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ คุณป้านะครับ ยกมาให้เหมา1ชุดรอบบ่ายนี้ครับ พระสมเด็จยุคเก่าโบราณครับ สภาพสวยๆงดงามมากๆนะครับ และหายากนะครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ พระสมเด็จวัดระฆังครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ บ้านๆเก่าๆนะครับ มาใหม่เลยนะครับ เจ้าของเดิมเก็บมานานนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ เนื้อผงครับ ผสมมวลสารสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จเก่ามากครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยม บ้านๆครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์ครับ เนื้อสวยมากครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อโบราณนะครับ 2485 หลวงพ่อเขียนหน้าลิงครับ จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นเกจิ ยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดบางคลานหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ 2485 นะครับ สร้างในยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเณรจังหวัดพิจิตร หน้าลิงพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ เนื้อแก่สำริดเนื้อโลหะโบราณนะครับ การเทหล่อยุคเก่านะครับ หล่อช่อนะครับ จะมีรอยตัดก้านชนวนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ จะมีเดือยนะครับ และเนื้อโลหะนะครับ สุดยอดแห่งความเก่า 2485 ครับ จะเห็นเนื้อในนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อในนะครับ เนื้อโลหะโบราณครับ สุดยอดหายากและสวยมากครับ หลวงพ่อเขียนหน้าลิงพิมพ์ใหญ่ จังหวัดพิจิตรครับ เนื้อสำริดอมน้ำตาลนะครับ สวยและสมบูรณ์มากๆครับ วัดสำนักขุนเณรจังหวัดพิจิตร 2485 ครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ หลายรายการนะครับ แบงก์เก่าก็มีนะครับ เหมาติดมานะครับ อันนี้ก็เป็นแบงก์ต่างประเทศนะครับ ไม่ทราบประเทศนะครับ ไม่ทราบว่าประเทศไหนนะครับ อีกใบก็เป็นแบงค์ใบนี้ก็น่าจะเป็นเวียดนามนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ ต่อก็ด้วยพระสมเด็จนะครับ พร้อมบัตรนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ ชุดนี้นะครับ ติดรางวัลนะครับ เป็นพระติดรางวัลเก่า พร้อมใบประกาศ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ติดประกาศเมื่อปี 2560 นะครับ เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับ ติดรางวัลมานะครับ พระสวยมากนะครับ ท่านใดที่อยากได้ไปเก็บสะสมไปใช้บูชานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เจ้าของซีลเก็บอย่างดีนะครับ รักษาสภาพความสวยให้คงทนครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆเก่าๆครับ ติดรางวัลนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เข้ารอบบ่ายนี้ สนใจรายการไหน ทักหรือโทรเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ เก่าๆสวยๆหลากหลายรายการครับพระบ้านยอดนิยมนะครับ รอบบ่ายนะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม